สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้หมอแจนจะมาดูพลังงานชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนมกราคมวันที่ 1-15 มกราคมความรักความสัมพันธ์ เป็นการอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะคะกำลังเกิดอะไรขึ้นนะ บางครั้งพลังงานอาจจะตรงกับคุณก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ เขาบอกว่า6ถ้วยนะ พลังงาน Lover นะ พลังงาน6ถ้วยนะคะ แล้วก็พลังงาน The Lover นะจ๊ะเพื่อนๆ High Priestess ไม่ใช่ Lover คุณนะคะกำลังคิด สับสนนะคะในใจคุณได้กลับมาเจอกับใครคนเก่าคนเดิมนะคะ คนอายุน้อยกว่าได้ เป็นเพื่อนเก่าคนเก่าที่ทำงานเก่านะ คุณรู้สึกว่าความรักที่คุณเก็บไว้กับคนนี้นะคะ มันยังไม่ได้เติมเต็มอะนะ ความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น มันไม่ได้เติมเต็ม และคุณกำลังรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ คุณรู้สึกได้ลงทุนในความรักความสัมพันธ์แล้ว มันเป็นความรู้สึกที่คุณเหมือนรู้สึกขาดทุน คุณอยาก move on จากตรงนี้ไปนะคะการที่ไม่ได้รับการเติมเต็มการดูแลเอาใจใส่ความรักความเอาใจใส่นะคะ การดูแล take care หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณบอกว่าสิ่งต่างๆเนี่ยนะคะ คุณอยากจะไปจากตรงนี้ คุณเหนื่อยเหลือเกินนะ คุณกำลังคิดทบทวน คุณกำลังเหมือนบางทีมันก็เหมือนไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าฉันอาจจะออกจากตรงนี้ได้ไหมนะคะ คุณกำลังสับสนลังเลและก็กำลังรู้สึกเหมือนว่านะคะชาวธาตุดินว่าคุณขาดทุนในความรักความสัมพันธ์ที่คุณลงทุนไปนะคะขอดูพลังงานเพิ่มหน่อยในสถานการณ์เดือน คุณอยากจะออกไปเริ่มต้นใหม่นะ ไปเริ่มงานใหม่ อยากจะย้ายงาน ถ้าคุณเคยทำงานด้วยกัน คุณเคยเรียนด้วยกัน คุณอยากจะย้ายงาน ไปเริ่มต้นใหม่ ไปที่ใหม่นะคะ หรืออยากจะให้เขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นการ action นะ คุณบอกว่าคุณเหนื่อย ตอนนี้คุณเหนื่อยมามากพอ สมมุติว่าเอาง่ายๆชาวธาตุดินนะ พลังงานอาจจะสลับกันก็ได้ว่าถ้าเกิดคุณกลับมาเจอเพื่อนเก่า คุณกลับมาเจอแฟนเก่า หรือคุณกลับมาเจอคนที่เคยรู้จักกัน เป็นความสัมพันธ์ไม่เปิดเผย เขาไม่ได้ตอบโจทย์อะไรให้คุณเลย เขาไม่ได้ดูแล take care นะคะ มีการเดินทางหรือระยะทางเกิดขึ้น เขาบอกว่าคนคนนี้ก็อยากขอโอกาสนะคะ แต่คุณน่ะเหนื่อย คุณบอกว่าคุณเหนื่อยมากพอแล้ว คุณจัดลำดับขอบเขตนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะการเปิดโอกาสการเริ่มต้นใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่าคนนี้นะความรักความสัมพันธ์ทำยังไงมันถึงจะสมหวังสมความปรารถนาหรือคุณอยากให้เขาแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึก คุณอาจจะไปเจอใครบางคนที่มันเป็นคนที่ friendly นะคะ 1ชอบกินเที่ยวดื่มหรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือ2นะคะ มีใครหลายคนหรือเปิด open อ่ะเขา open นะคะเขา open คนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยและเราก็อยู่ในหนึ่งตัวเลือกหรือทางเลือกของเขานะคะชาวธาตุดินนะคะตอนนี้คุณบอกว่าคุณอยากเปิดโอกาสให้ตนเองนะคุณมีความสุขได้ด้วยตนเองนะคะชาวธาตุดินนะคุณอยากหันหลังให้คนคนนี้เพราะคุณเหนื่อยเหลือเกินความรักที่ซ่อนไว้ความสัมพันธ์ที่ไม่รู้จะเอาอย่างไรนะคะและที่สำคัญมันไม่เหมือนไม่มีอนาคตนะสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำนะคุณเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์หรือมีความสุขได้ด้วยตนเองคุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักนะความสัมพันธ์แต่คนนี้ไม่ได้ลงทุนในความรักความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆนะคะเด็กเหรียญนะความรักที่มันดูเหมือนแบบ ไม่ได้รับการเติมเต็มคือคุณรู้สึกขาดแคลนมากนะคะในการคบคนคนนี้การดูแลช่วยเหลือเงินทองข้าวของหรืออะไรเนี่ยคุณไม่ได้รับนะคะมีพลังงานราศีกันขึ้นมานะคะคนเกิดวันศุกร์แล้วก็พลังงานต่างวัยมีต่างศาสนาต่างภาษาด้วยนะตอนนี้มันเป็นสิ่งที่แบบว่าคุณไม่อยากคุยกับคนคนนี้นะคะคุณอยากเงียบคุณไม่อยากโทรศัพท์หาคุณไม่อยากรับสายหรือเขากับคุณไม่ได้คุยกันสิ่งที่ซ่อนไว้ใต้สำรับนะเราอยากเป็นตัวจริงของเขาแต่ไม่ได้รับความชัดเจนไพ่พลังงาน10ดาบขึ้นมานะความเศร้าเสียใจนะ 1-15 มกราคมนี้ คุณอยากหันหลังให้คนคนนี้นะคะแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเอาง่ายๆชาวธาตุดินคุณไม่อยากเอาความรักแล้วคุณคิดว่าคุณอยู่คนเดียวคุณมีความสุขกว่าฉันมีความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เราก็ไม่ต้องแบ่งปันอะไรให้คนอื่นในความรู้สึกหรือเงินทองเข้าของคุณบอกว่ามีความรักไปก็มีแต่ความเศร้าเสียใจสู้อยู่คนเดียวทำงานแล้วรวยดีกว่านะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณนะคะ5ดาบนะ สถานการณ์เราต้องยอมจำนนกับโชคชะตาอะไรบางอย่างนะคะ คือสมมุติว่าถ้าเรามีความรักกับคนคนนี้เขาบอกว่าการที่เป็นตัวตนของเขาอย่างสุดโต่งและคุณกับเขาก็เป็นตัวตน ด้วยกันอย่างสุดโต่งต่างคนต่างเป็นตัวตนไม่ปรับตัวเข้าหากันและที่สำคัญมีความขัดแย้งในอารมณ์ในความรู้สึกของคุณนะคะ คุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่โรแมนติกแต่นะคนคนนี้ก็คุยกับคุณแค่แบบนิดๆนิดๆอะไรแบบนี้นะคะหรือพลังงานไพ่อยากจะบอกอย่างนี้นะคะชาวธาตุดินว่า ถ้าคุณเลิกกับคนคนนี้คุณถอยหลังหรือคุณยอมแพ้ออกจากความสัมพันธ์นี้คุณจะเจอใครบางคนที่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นโรแมนติกหรือเริ่มต้นใหม่ในความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะ เนี่ยนะ The Fool คุณอยากออกจากความสัมพันธ์เอาง่ายๆคุณจะคิดว่าตัวเองไม่มีแฟนคุณอยากเป็นโสดคุณเป็นอิสระคุณหลั่นล้าและคุณก็จะมั่นคงหรือคุณจะนิ่งนะหรือคุณจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเงินของคุณเนี่ยนะความร่ำรวยความสำเร็จหรือคุณจะเจอใครคนใดคนหนึ่งที่ฐานะดีมั่นคงร่ำรวยเป็นพลังงานชาวธาตุดินหรือธาตุน้ำก็ได้นะคะเพื่อนๆเป็น energy ใหม่นะคะเป็น energy ใหม่นะ ทีนี้ถ้าถามว่าคุณเคยบล็อกคนคนนี้ไปแล้วนะคะคนคนนี้ก็น่าจะยังไม่ทำอะไรแหละนะเหมือนจะยังไม่ทำอะไรอะเขาก็โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของเขานะเหมือนมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารแต่ถ้าเกิดคุณกำลังเกิดพลังงาน energy นี้ถามว่าเราจะตัดคนนี้ออกจาก ความรักความสัมพันธ์ได้ไงเขาบอกว่าให้เรานิ่งเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็ปล่อยความรู้สึกจากคนคนนี้ให้เป็นอิสระและเราก็ต้องบล็อกมีพลังงานของการบล็อกเกิดขึ้นเห็นไหมคะเนี่ย คุณจะทำได้สำเร็จพลังงานราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ขึ้นมา ความวุ่นวายใจนะ คุณจะชนะในท้ายที่สุดในความวุ่นวายเนี่ย สถานการณ์ต่างๆที่มันวุ่นวายในหัวคุณ มันอาจจะจบไปถ้าคุณนิ่งนะคะ คือแบบว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเขาไม่ข้องเกี่ยวเราก็ไม่ต้องคิดวุ่นวาย เราจะสามารถชนะเพราะพลังงาน energy ของคุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ไม่ต้องคิดเรื่องเก่าให้มันมาวุ่นวาย ถ้าสมมติว่าเราอยากจบเราก็แค่จบ เพราะพลังงาน The Death มันมี energy ที่จบนะคะเพื่อนๆนะ หมอรู้สึกว่านะ ธาตุไฟนะคะธาตุน้ำแล้วก็อันนี้ธาตุดินใช่ไหมคะสามธาตุเนี่ย1 ถึง 15นะหมอว่ามีพลังงาน energy ของความสัมพันธ์ที่เลิก <laughs> ความสัมพันธ์ที่ทำไมมันเป็น energy แบบนี้นะคะคือเหมือนว่าถึงเวลาที่เราจะเคลียร์ไตรมาสสุดท้ายของสิ้นปีเพื่อจะรับสิ่งใหม่ในปีหน้าอะไรแบบนี้เหมือนมีการจบนะแล้วก็คนที่โสดคนที่ไม่หรือคุณอดทนในความวุ่นวายเนี่ยกับคนคนนี้นะมีเรื่องหึงหวงความสัมพันธ์ที่แบบเป็นเด็กความสัมพันธ์ที่คนนี้เอาแต่ใจไม่โรแมนติกหรือไม่ให้ commitment เนี่ยตัวเลือกทางเลือกคุณอยากจบสถานการณ์นี้แต่คุณอ่ะจะสามารถชนะนะชนะหมายถึงว่าชนะกับความรู้สึกที่วุ่นวายสับสนแล้วก็ตัดจบในบางสิ่งบางอย่างได้เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องคิดวุ่นวายไม่ต้องคิดเลยถ้าเราอยากจบคือจบในความคิดในความรู้สึกของเราแค่เราวางตัวเฉยนิ่งแล้วก็หันหลังไปโฟกัสงานเงินของเรานะไปมี passion ไอเดียหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือไพ่อยากจะบอกว่าในสถานการณ์อนาคตข้างหน้าเราจะเปิด choice เปิด option มีตัวเลือกหรือมีทางเลือกเราจะเจอใครบางคนที่ใช่คนของเราก็ได้เห็นไหมคะแสดงว่ามีการต้องจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างก่อนนะเพื่อนๆนะคะ และ เราก็ไปทำตามความฝันของเราบางคนอาจจะไม่ได้เจอความรักครั้งใหม่เราก็ไปทำอะไรตามสิ่งที่เรารักนะเราก็จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะมันเป็นพลังงานประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าธาตุดินนะคุณกำลังจะเจอสถานการณ์นี้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณกำลังรู้สึกลังเลสับสนนะหมอแจแนะนำให้แอดไลน์เพื่อดูดวงส่วนตัวจาก990 บาทนะคะ30 นาทีตอนนี้จัดโปรโมชั่นแค่499 บาทเอง30 นาทีซึ่งราคาถูกพิเศษนะคะเป็นราคาร่วมบุญนะจ๊ะเพื่อนๆนะสนใจก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ เอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยว่า พลังงานนี้ตรงกับคุณไหมนะคะแต่ถ้าเกิดไม่ตรงก็ให้คุณปล่อยวางไว้นะปล่อยวางทิ้งไปมันเป็นพลังงานที่อาจจะเป็นของคนอื่นก็ได้นะคะ พฤษภกันย์มังกรนะคะเพื่อนๆนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนะคะเวลาที่หมอแจนอัปโหลดคลิปวิดีโอคุณจะได้ชมคลิปก่อนใครนะคะเพื่อนๆขอบคุณและสวัสดีค่ะ